อาวันนี้มาพบกับผมหลวงหมูเด็กหัวรั้วกันนะครับ วันนี้หลวงอีแหลงถึงเรื่องวัวคู่หรอยคู่มันที่ชนกันต่อเช้าที่นาบินหลาว่าพันพรือมั่ง ต่อเช้าแหลงว่าตัวเก่งของทุ่งโป่งตรังพบกับดาวรุ่งคมสดของนอกอากาศทุ่งสงเลยครับ กาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัวกลุ่มหลวงก็มีข้อมูลให้ทุกคู่ทุกสนาม เล่นสดได้ ซึ่งก็มีไอ้บังมีไอ้ข้าม เท่งกินตรงกลางบายๆ เติ้นกดป้างกะที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู เหลียดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ แล้วมาฟังประวัติคร่าวๆสั้นๆ ของวัวทั้งสองตัวได้เลยนะครับ ตัวที่เติ้นเห็นด้านซ้ายชื่อว่านิลทวีทรัพย์หรือว่าอ้ายท๋อม ตัวนี้แหลงว่าเป็นตัวเก่งของทุ่งโป่ง เป็นตัวดีของเมืองตรังอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ชนมาแล้วสองสามหน ล่าสุดก็ชนะที่นาบินหลาที่นี่ วันนั้นก็แหลงว่าไม่ธรรมดาเลย อ้ายท๋อมตัวนี้ชนประเภทเรื่อยๆ แหลงว่าหนักได้เบาได้ ประเภทว่ากาบคอกอดคอเหนียวๆ แหลงว่ากอดซ้ายกอดขวา ทุบซ้ายทุบขวา ขึ้นไปข่มขึ้นไปแขวน ขึ้นไปใส่ปางดี ประเภทว่าตั้งหัวล่างก็ดี มีตั้งให้เพื่อนข่มแล้วหวิดมาแต่ล่างดี ลอยมาแต่ล่างน่ากลัว ประเภทว่าต่อกลางหนักมากๆ แหลงว่าต่อนับต่อนอกเลย หัวตรงก็มีปลายยอดบัดโก้เจ็บๆ ชนไปคิดไปมีน้ำใจมีลายกก แหลงว่าครบเครื่องเลยครับผมตัวนี้ หลวงฝากอีกสักนิดหล่าว กาตอนนี้เปิดได้ล่วงหน้าแล้ว สำหรับคู่นี้มีที่นี่ที่เดียว แหลงว่าเปิดมันเป็นชุดๆ ใครที่มีตั๋วชอบกาใส่มาเลย หลวงรับไม่อั้น เก้าบาท กี่บาทกาใส่กันได้ จิ้มกันได้ ใส่มาเท่าไรหลวงรับหมด แล้วกาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัว ในกลุ่มของหลวงก็มีข้อมูลให้ทุกคู่ทุกสนาม เติ้นกดป้างกะที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู เหลียดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ มาอยู่กับหลวงรับรองบายใจแน่นอน กาส่วนตัวที่เติ้นเห็นด้านขวามือนี้ชื่อว่าโหนดยอดไอคิวหรือว่าไอ้เจ้าแสนกล ตัวนี้แหลงว่าเป็นดาวรุ่งคมสดของพี่ขวัญ เดินทางมาจากทุ่งสงเลยครับ ตัวนี้ชนมาแล้วหนสองหน ล่าสุดก็ชนะมาที่นาทราย วันนั้นก็แหลงว่าใช้ไว้ดีเหมือนกัน ยอดไอคิวตัวนี้ชนประเภทเรื่อยๆ ไม่แขบไม่ค่อยปะทะ มีมาหน้ามาหลัง ตั้งเขาดี ทิ่มหน้าใช้ปลายยอดดี แหลงว่าทิ่มเจ็บทิ่มแม่นเลยครับ มีตั้งคอให้เพื่อนพาแล้วลักเหวี่ยงข้างดี ประเภทว่าต่อกลางหนักมากๆ แหลงว่าต่อนับต่อนอก ต่อทีมันสะสมนาวเลย มีขึ้นไปข่มขึ้นไปแขวนดี ชนไปคิดไปละเอียดไม่เล่าเล่า แหลงว่าเป็นงานเหมือนกันครับผมตัวนี้ กาที่หลวงแหลงมาทั้งสองตัว เติ้นรักหรือว่าเติ้นชอบตัวไหนกันมั่ง ลองว่ากันมาทีครับ เดี๋ยวหลวงไปอ่านของทุกคนเลย กาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัวเล่นสดได้ ถึงก็มีไอ้บังมีไอ้ข้าม เติ้นกดป้างกะที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู เหลียดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ หวัดดีครับผม